เฮ้ยนกคง
ว่าไง
สงสัยดิตอนที่บอสอ่ะมันไปกินจิ้งจกอ่ะมันโดนอะไรวะ
เออ เออมันต้องโดนของเข้าแน่เลยว่ะ
ท่าเหมือนตุ๊กกงตุ๊กแกเลยนะ
ตุ๊กแกก็ไม่เคยเลียปวกนะหรือว่าเราจะไปพิสูจน์
บ้านเรามันจะมีหรือว่า
อืม
มันไปทำอะไรหรือเปล่า
หรือว่ามันไปชักว่าวใส่ปวก
ชักว่าวเลยเหรอวะ
ใช่แน่นอนมันต้องใช่แน่นอน
ถวายบังกะลงพระเจ้าค่ะ มึงเหมือนเว้ย <laughs> ตอนที่กูออกมาหน้าบ้านเว้ยกูเห็นมันมันไปยืนด่าศาลนู่นอะไร
หรือว่ามันจะ
เอาจะคิดซะนานเลย
หรือว่ามันจะไปลบหลู่ศาล
กูไม่เชื่อนะ
เราลองไปพิสูจน์ไหม
เฮ้ยไป
ไป ไป
นี่เว้ยตอนแรกกูเห็นมันดำๆมองๆตรงศาลไว้แล้วมันก็คานเลยเว้ย
นี่ไง ต้นสะเดาเอามาจิ้มน้ำพริกอร่อยมาก
ไม่ใช่สะเดา
อ๋อใช่
เออเออเออไปดูด้วยแกวะมันไม่น่าเป็นไปได้มันยังมีอยู่อีกหรือว่าสมัยเนี้ยเฮ้ย
เออ ใช่นี่ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยนายจริงก็ออกมาดิวะ
เต้นจะไปยุ่งดีกว่า
เฮ้ยมึงจะกลัวอะไรอ่ะไหนปีศาจตุ๊กแกงตุ๊กปูตุ๊กแกทำท่าเหมือนอะไหนวะ
จะยุ่งดีกว่า เฮ้ยมันน่ากลัว
มึงก็ไปอยู่มากับกูมึงมากับกู
เออ
เออมึงจะกลัวอะไรวะฮะไม่แน่จริงนี่หว่าไปไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีหรอกไปเถอะ ไปเติ้ลไปหาอะไรกินกันดีกว่าเฮ้ยเติ้ลเป็นไร เฮ้ยเติ้ลเป็นไรเนี่ยเฮ้ยเติ้ลลุกดิ เฮ้ย เฮ้ย
กูไม่ใช่เพื่อนมึง มึงอยากเจอกูไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมึงไม่ใช่เติ้ลดีกว่า เฮ้ย
มา คิดว่าจะหนีกูรอดหรือ กูจะแดกรองเท้ามึง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเติ้ลเป็นไรไม่รู้เฮ้ยเหมือนผีเข้าเลย
ผีเข้า
ไปดูมันหน่อยดิ
กูเหรอ
ใช่
กูกลัวผี
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไปดูก่อนไปดูก่อน
กูทำอะไรได้ไหมอ่ะกูไม่ใช่หมอผี
ลองไปดูก่อนลองไปดูก่อนเผื่อจะช่วยกันได้
ไปดูก่อนนะบอกว่า
เฮ้ย
ตรงไหนตรงไหน
นู่นนู่นนู่น
นานๆได้ออกมาไอ้นายหน้าโง่ฮ่า
นู่นนู่น
ไปไปไป
เฮ้ย เนี่ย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 ไอ้ต้นเป็นไร
ไหน เฮ้ยไอ้ลูกคุ้งตัวตัวอะไรสิงมันเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ย
กูกลัวว่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่งเลยเฮ้ยมาก่อนเลยโจ๊กเกอร์สิงเรา
มึงไม่ได้กลัวกูเลยเหรอเนี่ย
อ๋อตัวตัวเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย
กูตุ๊กแก
ตัวเฮีย
เฮ้ย
เอาไงดีวะ
มันไม่ใช่เพื่อนเราแล้ว
ออก
เฮ้ย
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 ออก ออก ออก
เฮ้ย
ไปตรงกูไป
ไปไป
ไป
เฮ้ย กูไปก็ได้กูจะไม่ยุ่งกับคนบ้านนี้อีก